เฮ้ยนี่ในเกมโรบอกไม่ให้สุ่ม Robux ด้วยเหรอสุ่มดีกว่าอยากรู้ว่าฉันนะจะได้เท่าไหร่ เฮ้ยนี่ฉันได้เยอะมากเลยนะเนี่ยไปบอกไม่ดีกว่า นี่มินเราว่าเราเลิกเป็นเพื่อนกันเถอะเพราะฉันมี Robux หนึ่งแสนฉันเยอะกว่าเธอ อะไรของเขาเนี่ยไปแต่งตัวดีกว่า แต่งตัวและไปหากลุ่มเข้าดีกว่า เธอเธอเข้ากลุ่มเราไหมเข้าเดี๋ยวเราบอกเพื่อนกันนะ เพื่อนๆฉันขอเชิญเพื่อนเข้ากลุ่มได้ไหม พอดีฉันไปเห็นเขาในแมปน่ะ ได้ดี เอ เค หนึ่งหกเก้าได้เชิญ จี ดี สี่ห้าศูนย์เข้า สวัสดีทุกคนฉันชื่อมินนะนี่มิน เฮ้ยไม่นี่เป็นสาวคนรู้จักกันด้วยเหรอ เปล่าดีเรามาแนะนำตัวให้มินรู้จักกันเถอะสวัสดีนะฉันชื่อฟ้าเธอน่าจะรู้จักอยู่แล้วอายุสิบแปดปีสวัสดีฉันชื่อไมค์อายุสิบเจ็ดปีสวัสดีนะฉันชื่ออิงอายุสิบแปดปี สวัสดีนะทุกคนฉันชื่อมินที่เคยพูดกันแล้วแหละฉันอายุสิบเก้าปีโอ้โหอายุเยอะที่สุดเลยนะเนี่ย ใช่แล้ว นี่ทุกคนทำไมต้องเชิญยายมินเข้ามาด้วย พูดกับเพื่อนใหม่ให้ดีๆหน่อยสิแล้วจะทำไม อย่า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 ตีกันอย่าตีกันฮ่าฮ่าฮ่าตลกอะไรยายไม้ เฮ้ยอย่าทะเลาะกัน ทุกคนฉันว่าเราใจเย็นกันหน่อยเถอะ ก็พูดได้นี่มิ้น ฉันว่าเราไปเล่นแบบให้คลายเครียดกันดีกว่า ฉันว่าเราเล่นแบบบูฮาเว่นไหม ไม่อะฉันยังไม่อยากเล่นเก่าแก่ เฮ้ยนี่อย่าว่าเพื่อนใหม่นะ เอออย่าทะเลาะกันฉันก็บอกว่าใจเย็นๆไง ก็ได้มิ้น เอิมงั้นเรา ไปเล่นแบบบูฮาเว่นกันไหมได้นี่ทำไมทุกคนต้องเข้าข้างเอิมมินด้วยเพิ่งย้ายเข้ามาเองนะ ทำไมอะ ก็เพื่อนใหม่เขาเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่เล่นแบบ นี่ทุกคนสนุกมากเลยใครสนุกกับเกด้วยฮะมิน นี่ทุกคนแล้วว่าอย่าทะเลาะกันเลยนี่มินจะช่วยคุยใน โทรสองสองได้ไหมได้ นี่ไงมินฉันจะเตะแกออกอย่า
ในที่สุดฉันก็เอามิ้นกลับได้ กลับเข้าไปในกลุ่มดีกว่า
อ้าวแล้วมินล่ะไม่ต้องยุ่งนี่ทุกคนเราไปเล่นแบบ เอฟ เอ็ม ทู กันไหมได้ ให้ฟ้านำใช่มินไหมใช ไปหามิ้นดีกว่า มิ้นทำไมถึงออกจากกลุ่ม คือไม้เตะเราออกอะงั้นเราไปคุยกันในกลุ่มกันเถอะ ทำไมมิ้นเข้ามาได้อะนี่มาฉันจะเตะเธอออก ทำไมก็เธอเตะมิ้นออกไงล่ะ ฉันจะเตะเธอออก เย้ นี่มิ้นทำไมเธอถึงมี Robux กว่าฉันได้ Robux หนึ่งล้าน นี่ฟ้าอิงฉันจะโอน Robux ให้เธอคนละหนึ่งแสน ขอบคุณมากเลยนะ จบแล้วนะคะ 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 ขอบคุณนะที่มารับชมอ่ะ ฝากกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ ถ้าทำถ้ากดไลค์ถึงหนึ่งร้อยน่ะ จะมาทำอีกนะคะ นะนะนะ